จริงว่ากลับมาคราวเนี้ยมันโพลไหน มันคิดสิ่งหรือสิ่งคิด
เอาต้องไปดูในซีรีส์สิครับผม
เอางี้เอางี้พี่พี่ได้ดูยัง
พี่พี่รู้ว่า teaser ไปพี่เลยถามว่ามันแต่ว่ามันเป็นคริสสิง
เออ ดู อี พี หนึ่งยัง
ยัง
คือต้องลองดูก่อนต้องลองดูก่อนถึงจะกำหนดได้คือผมว่ามันแล้วแต่แล้วแต่ผู้บริโภคเลยฮะสามารถช้อปปิ้งโพลได้ตามสบาย
ก็รู้ดูก่อน
แต่ก่อนหน้านี้มันเป็นสิงโตคิดมาก่อนใช่ไหม
เลย มันเป็นคือสิ่งที่เท่ากับสิงโตคิดมาก่อน
อู้เราแหกกฎทุกกฎเลยเนอะ
ครับ
ไม่ได้แหกกฎทุกกฎก็เป็น <laughs> ตอนนั้นมันยังไม่มีกฎไง
ใช่
ตอนนั้นยังไม่มีแบบว่าใครกำหนดไว้ว่าแบบมันต้องยังไง
มันมันอาจมันอาจจะถูกโยงมาจากคำว่าพีพีรยาแหละ
อ่า
ที่พีรยามันเป็นพีรวัตรกับปราชญาเขาก็เลยเอาชื่อเล่นให้ตามกันมาเฉยๆ
แต่ณวันนี้ก็คือ
ครับ
กิริยาหรือยาละพี
คริสสิงหรือสิงคริส
สิงสี
เออ
อ่ะ
ให้
ช่วยตอบ
สรุปมาสรุปมา
ไปดูกันเอาในซีรีส์เอง
ช่วยตอบให้เข้าใจหน่อย
ทำไม งานหน่อย
มันเป็นเป็นคำถามที่มันตอนนี้มัน
ถ้า
ได้ได้ดูอีพีหนึ่งกันยังครับ
อยู่ในโซเชียล
อยู่อ่ะ
อ่า
แล้วแล้วตอนดูรู้สึกว่ามันเป็นโพลไหน
ก็น่าจะตามเนี้ย
ในข่าวมันเขียนในข่าวมัน
ตอนเนี้ย
ตอนนี้คือความรู้สึกคิดถึง
เขียนว่าคิดสิง
เออ
อ่า
เออแต่แต่ก่อนมันสิงคิดไง
เออ
เนี่ย
อ่าใช่
ตอนนี้
แต่เอาจริงๆแล้วมันคิดสิ่งมาตั้งนานแล้วนะ
อ่า
ไม่หมายถึงว่าหมายถึงว่า
เวลาคนเรียกใช่ไหม
ชื่อเวลาคนเรียกเป็นคิดสิ่งมาตั้ง
ใช่แต่ว่าแต่ว่า
แต่ตอนในซีรีส์มากกว่ามันเป็นสิ่ง
นานแล้ว
เออแต่แต่สิงโตเป็นพระเอกไง
คริสไง
เออ
เป็นนายเอก
เรื่องโพลแทนกัน
ตอนนั้น
เป็นตัวแทนตัวแทน
ดราม่าเออ
เออตัวแทนตัวแทน
อ่า
ก็ให้ไปดูกันก่อนอยากให้ดูกันไปก่อนตั้งแต่ อี พี สองเป็นต้นไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะ อี พี หนึ่งทุกคนยังไม่ได้ดูกันเลยดูยังครับ
ดูแล้ว
ทำไมมัน ทำไมมันจะมีพลิกโพเห
คือคือ
แหม
รอ
ไม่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 คือถ้าถามพวกเราสองคนพวกเราขออนุญาตตอบแค่ว่าพวกเราเป็นผู้ชายสองคนที่รักกันฮะ
อ่าจริงๆ
อ่า
เพราะฉะนั้นคุณคุณจะเลือกใครมาก่อนแล้วแต่คุณนะฮะ
อันเนี้ย
เออ ให้ให้เลือกให้รู้เลือกได้
จริงๆจริงๆนิยามเนี้ยจริงๆนิยามเนี้ยนิยามที่นิยามที่ว่าผู้ชายสองคนรักกันอ่ะมาตั้งแต่โซตัสแล้วนะ
ให้คนดูเลือกได้ ถูกต้องถูกต้อง
เห็นป่ะ ใช่ป่ะเราคีปอันนี้มาตลอดเป็นแค่ผู้ชายสองคนที่รักกันเพราะงั้นใครจะยึดโพไหนก็แล้วแต่ที่ชอบเลยครับ
อืม แล้วแล้วแล้วแต่ช้อปปิ้งเลย
อากาศเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยความรักเปลี่ยนแปลง
ความรัก
อันนี้อันนี้ตอบในแง่ของตัวละครหรือว่า
ตอบเป็นคิดเป็นสิ่งดูสิ
แล้วแต่คุณเลยค่ะ
มันมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับเพราะมันเหมือนเดิมมาโดยตลอด
เออ
เปลี่ยนอะไรหรอกฮะ
จริงนะคะ
ถ้าถ้า ไม่ถ้าเกิดว่าเอาตามหลักความจริงแล้วเนี่ย ความรักไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้บ่อยได้เท่าอากาศ
อ่าใช่
อ่า กดอะไรน้อง
เออไม่ให้มัน feedback เป็นยังไงบ้าง เขาไปอ่านบ้างไหมคะ หรือเข้าไปดูแต่รูปที่แฟน
เข้าไป
ว้า
คลับแคปมา
แล้วบางทีแฟนคลับแคปเป็นมีมด้วยนะ
ใช่สลับกับตอนสมัยโซตัสซึ่งแบบว้าให้ตายแล้วเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันเนาะ
เออเกิดไหมเกิดไหม
มันเหมือนเดิมไหม
มันก็ไม่ค่อยเหมือนหรอก
พี่ว่ามันเหมือนเดิมนะ
inner อะไรบางอย่างมันมันอาจจะเหมือนเดิม
ขอบคุณนะครับ
แต่เคมีมันฉ่ำมากเลยนะ
อุ้ย
ในในแง่เคมีผมการันตีว่ายังเหมือนเดิม
เอ
โอ้ยิ่งกว่าเดิม
อ
ใช่
อีก
อ่าแล้วในแง่ของ เอ็น ซี นะมันแบบ
เออ พี่หมีพี่หมี
มันวัยทำงานมันโตขึ้นมันจะต้อง
พอพวกเรา พอพวกเราโตขึ้นแล้วเนี่ย
มันไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วในในแง่มุมตามอายุอะไรอย่างเงี้ย
ใช
เออ
มันมากขึ้น
่ เนาะ
โซตัสมัน
อืม
เรียนอยู่ไงครับ
แล้วแล้วความรักมันค่อยๆก่อตัวนะแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเรื่องเนี้ยคือเราเคยรักกันมากๆมาแล้ว
ใช่ แล้วก็เลิกกันไป
เพราะฉะนั้นเราแล้วเราก็เคยเป็นแฟนกันมาแล้ว เพราะฉะนั้นมันต้องมีเรื่องแบบนั้นอยู่แล้วนะฮะถ้าเคยเป็นแฟนกันมาแล้วนะฮะ
อ่าแล้วมันจะเป็นดีไซน์แบบไหน เอ็น ซี
เอ็น ซี ดีไซน์แบบไหน
เออพี่อยาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่อยากรู้ไงเพราะเราโตแล้ว
เอางี้ เอางี้ ต่างอ่ะคริสกับสิงโตมีการดีไซน์กันมากขึ้น
อ่า
มากกว่าตอนโซตัส
ครับ
อ่า
อ่าเอาเป็นว่ารับรู้ไว้แค่นี้ก่อน
แล้ว
อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ อี พี ห้า อี พีหก
โห
อี พี
มีทุก อี พี เลยเหรอ
ไปดูเอง
เราตื่นเราตื่นเต้นมั้ยที่จะต้องกลับมา เอ็น ซี ด้วยกัน
ไม่ไม่ตื่นเต้นนะครับ
มันสนุกมากขึ้นเยอะเลยครับ ถ้าถ้าพูดจริงๆเพราะว่า
โอ้มันสนุกด้วย
เดี๋ยวนี้แล้วเอาหน้าไปแกมันสนุกมากเลย
มันสนุกตรงที่ว่าเรากล้าที่จะเริ่มดัดแปลงบางอย่าง นัดแนะพูดคุยกันว่าเอ้ยผมอยากให้เพิ่ม ให้มันให้มันสนุกขึ้นนะฮะ
ทำอะไร
ครับ
แบบไปแบบไป
เอ๊ะเราพูดอะไรผิดไปปะวะ
แต่แปลงอะไรอ่ะ
ฉ่ำ ฉ่ำมะมีอ๋อแสดงว่ามีการ improvise ด้วย
ฉ่ำไม่ฉ่ำผมบอกได้แค่ว่ามันจะมีวันที่ถ่ายติดติดกันสามสี่วันแล้วก็คุยกันว่า
อืม
เลิฟซีนทุกวันเลยเนาะ
อืม ปากเปื่อย
เอาแค่นี้ก่อน
ไม่ไม่
อุ้ยปากเปิดด้วยเหรอ
เปิดด้วย
ไม่คิดเขามีนิยามบอกพี่ตีไหมว่านิยามว่าอะไร
นี่ยว่าอะไรอ่ะ
วันนั้นวันนั้นที่เราสัมภาษณ์
อ่าคิดคิดสิ่งผู้หิวโหยฮะมันห่างมานาน
อ๋อแสดงว่าพอมาถึงปุ๊บมันก็จะแบบว่า
ใช่ มันแบบเงาเอออ้าว
มันจะ มันจะมุมมามเลยเหรอ
เอา
ประมาณนั้นเลยฮะ
คือโหยขนาดนั้นเลย
เอาง่ายๆแค่ อี พี หนึ่งก็มีเลิฟซีนแล้วเออ เอายังไม่ได้ดูยังไม่รู้
ก็ ไม่งั้นก็คือแจ้งว่าแจ้งว่าตรงนี้คือทำให้เด็กมันดูใช่ไหม
ไปซ่อมคอม
อา
ทำให้เด็ก่ในค่ายมันดู
กลับกลับมาเพื่อจะ
ผมรู้สึกว่าทำให้ดูกันเองครับว่าแบบเออเฮ้ยเราดีไซน์อุ้ยเอออันนี้มันได้เว้ยอะไรเงี้ย
แต่มันหนักเลยใช่ไหมครับสำหรับ love scene หรือบทอะไรที่มันดู
อุ้ยมันไม่หนักมันไม่หนักขนาดนั้น
อ่าหนักครับ
เล่นเล่นเรื่องเดียวกันปะเนี่ย
เอาเอาจริงๆก็ถือว่าหนักที่สุดเท่าที่เราเคยทำงานด้วยกันมาแล้วใช่ใช่
ในมุมผมมันยังไม่ได้โหดขนาดนั้น
อืม
มันแค่ค่อนข้างหลากหลายและก็เยอะ
แต่ อี พี แรกคุณก็จูบกันเลย
ใช่
เริ่มต้นมาก็คือ
ตัว
เออ
เริ่มต้นยังจูบเลยต่อไปจะขนาดไหนดีนะ
มันเป็นแฟนกัน
จริงเหรอ
มันเริ่มจากการเป็นแฟนกันเนี่ยครับมันไม่เหมือนเรื่องอื่นที่แบบว่ายังไม่ได้คบ่กันอันนี้คือคบกันมาตั้งแต่
ใช
อี พี แรกแล้ว
คนเคยเป็นแฟนกันมาตั้งเป็นปีๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้องมีอะไรบ้างถูกไหมฮะถูกไหมฮะ
ถ้าประสบการณ์พี่พี่ก็เป็นเหมือนนั้นนั่นแหละ
อินเตอร์จ้ะ
พี่ต้องตีกับพี่ต้องถามพี่ตีว่าแฟนเก่าพี่ตีเป็นยังไง
เออใช่ใช่ที่พี่ตีมาถามก่อนที่พี่ตี
เออ
พี่ตีครับพี่
มาถามก่อน
ถามพี่ตี
ตี
พี่ตีก่อน
พี่ถามกลับนะ
รู้ว่า
พี่ถามกลับนะ
บอกหน่อยไม่ได้หรอ
พี่ถามกลับนะ
คิดอยากรู้อ่ะ
สู้ดิสู้ดิ
ไอ้อินซีเกินไปแล้วนะ
เออ
ไปเอาเลย
โอเคครับผมฝากซี
เออเมื่อไหร่ลูก
อ๋อ
อ่าโอเค
อ๋อ ฝากซีรีส์ด้วยนะครับ เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย The X Morning ครับผมก็
ครับ
on air ทุกวันพฤหัสนะครับ ทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับผมเวลาสองทุ่มครึ่งครับ
ครับ ฝากเพลงประกอบซีรีส์ด้วยครับ ตอนนี้มีปล่อยออกมาแล้วก็คือเพลงที่เราร้องด้วยกันนะครับ เพลงรักก็ได้ครับ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งเพลงแก้ข่าว ตอนนี้เป็นคริสร้อง ซึ่งในในเรื่องเนี่ยติดตามกันไปอาจจะมีเพลงอื่นๆออกมาอีกครับ ฝากด้วยครับ